ว่าไม่หนีครับขนุนไม่หนี เพชรในวัง ถีบขนุน แข้งซ้ายเพชรในวัง ดูเหลี่ยมดูทรง ดูการยืนมวยประเภทเรียกว่าเท้าชนเท้าครับตาต่อตาฟันต่อฟัน แย็บ เด็ดมัดแข้งซ้ายลำตัว ถีบแข้งขวาซ้ายคืน โอ้โหรันยืนระยะเรียกว่าออกแล้วไม่หลุดไม่หลวมแบบนี้ได้เนื้อได้เห็นอาวุธแน่ ตี ขวาง แยก เอาครับแดงพิจิตรน้ำเงินตาก ส่วนกรรมการครับกิติพงษ์ห้วยหงทองจากมวยไทยพันธมิตร สนามทูป่าเตมีทุกวันจันทร์ ถ่ายทอดสด แข้งซ้าย จิบซ้ายขวาคนละที มันจะไปยากอะไรนะครับเพชรในวัง บอกจัดให้ ตามที่ขนุนขอครับ ขวาขนุน ขวาคืนเพชรในวัง ดูครับ ดูการยืนระยะใกล้ๆ ใช้เหลี่ยมใช้ทรงใช้สายตา ใครออกรุดใครออกรวม ซ้ายขนุน ซ้ายเพชรในวัง ถีบ ถีบมัดแข้งซ้ายขอบกางเกง ถีบ ขวาชายโครง ถีบ หมดยก โอ้โหผู้ชมเสียตังค์กันบางตาเลยครับ มาระฆังของ ในช่างสยามกรธรรมกิจเอามาฝากกำนันพยุง ตีเสร็จแล้วก็ขอคืน เดิน ขวาขนุน เดินซ้ายเพชรในวังขนุนขนุน จีบมาเอาเพชรในวังขนุนขวาเพชรในวังขนุนขวาซ้ายคืนเพชรในวังแข้งขวาขนุน หมัด 1-2 แข้ง เมื่อเริ่มจะตื้อครับ เพชรในวังเริ่มตื้อในขณะที่ขนุนคอยโต้ขวาอีกทีหนึ่งคืนแข้งต่อยหมัด ตาต่อตาฟันต่อฟัน มังกรย่อมรู้การเดินของมังกรได้ดีครับ เอาทีบ เพชรในวังทีบ หมัด เพชรในวังขนุนเอาหักไม่ลงอีก โอ้โห เริ่มจะเห็นเหลี่ยมครับเพชรในวังชอวุฒิชัยขนุนเพชรในวังขนุน เพชรในวัง โอ้แกไปเรื่อยๆกับเพชรในวังนี่แกไม่เร่ง คอยดักคอยโต้คอยเถียงแข้งขนุนเอาเพชรในวัง แย่งเอาขวายาวๆซ้ายขนุนซ้ายเพชรในวัง ติด ซ้ายได้ ซ้ายผ่านเพชรในวัง เดินเข้ามาขนุนขนุนเพชรในวัง ขวาดูครับ ออกเหลี่ยมนี่ถือว่าออกได้ หนักหนักเน้นแรงครับทางด้านของขนุนในขณะที่เพชรในวังนี่คอยเถียงคอยโต้ หมดยก โอ้ ยกที่สาม ครึ่งทาง ยกละ2 นาทีครับ ยกสองพักสองห้ายกครึ่งทางยกสาม ซ้ายเพชรในวังซ้ายขนุนเพชรในวังขนุนขนุนเพชรในวัง ดอกต่อดอกเม็ดต่อเม็ดวัดระยะวัดอาวุธ รวบจับขวางจับ ล็อก ตีเตะ แยก โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆครับมวยหญิงจะมาชกกันแบบนี้ ไหนจะวันรอบเดือนอีก วันนี้ถือว่าโชคดีของแฟนมวยครับที่ดูมวยหญิงสองคู่ของคณะกรรมการไปดูคู่กันแบบไม่เจอรอบเดือน วันหยุดปังปังปังเฮ้ย แข้งซ้าย ขนุนเพชรในวังขนุน ขนุนเพชรในวัง โอ้โหดูครับตาต่อตาฟันต่อฟัน ตาต่อตาฟันต่อฟันเสียบ รวบ ล็อก ตี ขนุน แยกแยก หมัด1-2ขนุน สับที่ซ้ายหมัดขวาแข้งซ้ายเพชรในวัง ขนุน เย็บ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 ตี เพชรในวังตี เดินเข้ามาเพชรในวัง ขนุนซ้าย ขนุนขวา เพชรในวังที่ เพชรในวังขนุน ขนุนตี เพชรในวังตีขนุนตี เพชรในวังบิดบิดบิดตบขวาขนุน แข้งซ้ายซ้ายถือหมดยก ยกที่สี่ ชก หมัดขนุนแข้งเพชรในวังเอาดูกับสวนหมัดเจาะซ้ายหมัดซ้ายแข้งเอา ยังไงครับ เจ็บ เจ็บเฮ้ย ลวก แยก ใครจะหนักใครจะแรงในช่วง 4-5 ตัด 1-2 ขนุนขวาแข้งขนุนหลุดเพชรในวังขนุน ขนุนขนุนขนุนเพชรในวังขนุนเพชรในวังขนุน เฮ้ เจ แยก เดิน ตัดเจอหมัด ใครจะยุบใครจะช็อตใครจะยุบใครจะช็อต ปะทะ แข้ง ซ้ายคืนแข้งเอา เอาสิเอา จะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะเอาคนละที ถีบ แข้งหมัด โอ้โหสุดยอด ต้องให้เครดิต การออกคู่มวยของกำนันพยุงพุ่มครับ ให้เครดิตการประสานงานคู่มวยซ้ายเพชรในวังอย่าหมดนะขนุนอย่าหมดนะ อย่าหมดนะ ขนุน เพชรในวังขนุน เพชรในวัง ขนุนเพชรในวังขนุน เพชรในวังเอา เฮ้ย ไม่ถึงแยกแยก ซ้ายขนุนขวาเพชรในวังหลุด ขนุนเพชรในวัง ขนุนเพชรในวังหมดยก โอ้โห
ต้องให้แจ่มมากน้ำเงินนะ
ยังไม่จบครับนาย
ตอนนี้
ยังเหลือยกหนึ่งครับนาย
3 ทีนั่นเอง ถ้ากินได้3 ทีแล้ว
โอ้โห ที่ ถีบ หมัดแข้งต่อยหมัด เสียบ ตี ยิง เด็ก แยก ขวาขนุน เพชรในวังขนุนเพชรในวังเพชรในวังขนุนเพชรในวังขนุน แทงคืนแทง ขวาแทงขวางจับเก็บตี แยก ไม่ถึงขวาหมัด แทง โค้งสุดท้ายปีเล่นกองรัวปีเล่นกองรัวปีเล่นกอง เอาใส่ไปใส่ไปทำได้ทำไป ทำได้ทำไป ซ้ายมาขวาคืน แทงออกขวาลำตัว คืนแข้งซ้ายขวาซ้ายโต้ ขวาทีหนึ่งขวาซ้ายซ้าย โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว อ้าวหันมาบอกพี่เลี้ยงอีก ซ้าย คืนขวา ซ้ายหลุดขวาคืนซ้ายได้ เจ็บแข้งซ้ายโอ้โห ยังไงครับ ยังไงครับท่านผู้ชมขวาทีหนึ่ง อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเอา แข้ง โอ้โห วุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้ว อยู่ที่กรรมการสามท่านด้านล่าง อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งจบครับจบแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวรอผลก่อนครับ เดี๋ยวรอผลก่อนพวกเรา รับหนึ่งรับสองรับสามไปไหนครับ อ้าวเสมอครับ